ตอนนี้มาอยู่กับบ่อ โต๊ะกูเฮงนะครับ อยู่กับเจ้าโคมัสุนะครับ PC 200 ตัว6คันนี้ สนใจอยากมาตักนะครับที่บ่อ ก็เข้ามาได้นะครับโต๊ะกูเฮงเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ติดต่อกับเจ้าของเองเลยนะครับ คุยกับ เจ้าของโดยตรงเลย เดี๋ยวจะขึ้นให้ รูปภาพนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ติดกับบ่อผู้ใหญ่จ้างเลยนะครับ คนละฝั่งกันเลย แต่ว่าอาจจะสักหน่อยนะครับแต่จะเข้ามาก็ต้องคิดให้ดีก่อนครับ หน้าดินก็มีเหมือนกันนะครับหน้าดินยังเหลืออยู่เลยจะตักก็ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีรถก็ เข้ามาเอาได้นะครับ6 ล้อ 10 ล้อแกตักให้นะครับเอาคัน6นี้นะครับ เจ้าของขับเองเลยนะครับ โอ้ โอ้ อ่อนๆนุ่มๆเลยนะครับ อย่าลืมที่ผมฝากไว้ด้วยนะครับสนใจก็รายละเอียดใต้คลิป ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมี ของ ASM นะครับเคยมาตักตลอดน่าจะเป็นลูกค้า ประจำเลยนะครับแข็งก็สู้นะครับ แล้วก็มีของ เพื่อนกรรมกรนะครับก็เคยมาเอาบ่อตรงนี้เหมือนกันเจ้าดูซาน225นะครับ มาจากนาราเลยได้งานแถวนี้นะครับก็เลยเข้ามาบ่อโต๊ะกูเฮงนะครับ นี่ก็เพิ่งทำปั๊มใหม่นะครับตอนนั้นปั๊มแกเสียนะครับ รถเก่าๆนะครับยังทำงานได้อยู่นะครับหาเงินหาตังค์ได้อยู่เข้าบ้านนะครับ โอ้ วิ่งอยู่ 5-6 คันนะครับแกบอกเมื่อกี้ หินทั้งนั้นเลยนะครับ เอาไปถม ลงบ่อลง แม่น้ำลงอะไรนะครับทำทางครับเป็นกระโดดได้อยู่นะครับ โอ้โหรั้ว5เลยนะครับ น่าจะถมใกล้ๆนี้นะครับเห็นมาเร็วกัน เยอะเลยนะครับหน้าดินตรงนี้ โอ้ รั้ว5นี่ก็โหกว่าจะเต็มนะครับไม่รู้แกใส่ประมาณไหนน่าจะใส่ตามปกตินะครับรั้ว3นะครับ ควันขาวนิดนึง ก็ต้องหมั่นเช็ค เครื่องน้ำมันด้วยนะครับเครื่องน้ำมันนี้ น่าจะมี หายบ้างนะครับถ้าควันแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบด้วยคันนี้นะครับ รั้ว3น่าจะ โอ้ เป็นตัว X1 นะครับ น่าจะเครื่องโคมัสุนะครับผมว่านี่ จำไม่ได้แล้วนะครับวานนี้เป็นเครื่องโคมัสุ แต่เครื่องขมิ้นน่าจะ เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมลืมไปแล้ว โอเคครับใส่พอ ประมาณนะครับ โอเค ไม่เข้าใจกันนะครับลืม ตรงนี้แข็งครับยังเอาออกไม่ได้นะครับ ดู น่าจะเป็นเจ้าไอตัวซูมิโตโม่นะครับไอตัว F5 นะครับของ ASM นะครับ ตากอยู่ตรงนี้ ยังออกไม่หมดนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ บ่อโต๊ะกูเฮงนะครับ ก็ใต้คลิปเลยคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับ แข่งให้ชมนิดนึง ถือว่า ยังสู้อยู่อีกนะครับเหมือนกัน โอเค ขอตัวก่อนนะครับ